ถามว่าคดีนี้ที่ผมขึ้นมาบรรยายเนี่ยผมให้คุณค่าจำเลยทั้งสองก็ไม่เคยเลยไม่เคยที่ให้คุณค่าอะไรสักอย่างเลย
อืม
แต่ว่าจำเป็นต้องพาดพิงบ้างอะไรบ้างก็คงมีบ้างแต่ว่าสิ่งที่ผม protect ก็คือบรรดา FC หรือ คนที่เขายังมีข้อมูลยังไม่เพียงพอแล้วไปหลงเชื่ออะไรพวกนี้อันเนี้ยสังคมควรจะให้โอกาสและควร
อืม
protect ไงใช่ไหม
อืม
ส่วนจำเลยนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งตอนนี้เขาต้องหาคดีอยู่เราก็จะไปบอกว่าเขาทำหรือไม่ทำอันนี้เราก็พูดไม่ได้ในฐานะที่เราต
ใช่ค่ะถูก้ต้อง
องมีจรรยาบรรณของความเป็นนักกฎหมายถูกไหมแต่ส่วนที่เราอยากที่จะบอก บรรดา FC หรือยูทูบเบอร์หรือแม้แต่เป็นพวก ทนายอะไรต่างๆที่เข้ามาในคดีอะไรพวกนี้ สิ่งที่อยากจะถามย้อนกลับไปในระยะเวลาห่วงระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเกิดคดีน้องชมพู่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีการ ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา ฝั่งนี้ก็ว่าถูกฝั่งนี้ก็ว่าผิด ฝั่งนี้ก็บอกว่ารอดฝั่งนี้ก็บอกว่าไม่น่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ว่ากันไปตามความเชื่อของแต่ละคนนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะถามนะอยากจะถามความเชื่อมั่นในทางคดีของฝั่งจำเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น FC พอตอก็ดีนะฮะ ยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลยก็ดีนะหรือจะเป็นทนายที่ว่าความนอกศาลก็ดี
อืม ใช่
หรือฝั่งจำเลยหรือบุคคลทั่วไปที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดที่เข้ามาติดตามคดี นี้ก็ดีนะฮะว่านะ
อืม
พวกคุณนะมีความเชื่อมั่น และความมั่นใจในทางคดีบนพื้นฐานอะไร ทุกวันนี้
ใช่
นะ
ใช่
ที่พวกคุณคิดว่าจำเลยจะรอด หรือไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดตามฟ้อง
อือฮึ
คุณมั่นใจในบนพื้นฐานอะไร ซึ่ง นะพวกคุณนะกำลังคิดอยู่บนพื้นฐาน เหล่านี้หรือไม่
อือฮึ
เช่นนะหนึ่งนะ คิดว่าเขาไม่ได้ทำ และเขาต้องรอด เพียงเพราะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ทำ โดยไม่ต้องคำนึงถึงข้อสรุปที่ เพียบพร้อมด้วยพยานหลักฐานอันนำไปสู่การออกหมายจับและถูกตั้งข้อหากล่าวหาจนมาถึงการเป็นจำเลยในปัจจุบันเนี่ยนะหรือไม่ สอง คิดว่า เขาไม่ได้กระทำและเขาต้องรอดเพียงเพราะพวกคุณมีอคติในทางลบกับผู้สูญเสียซึ่งคิดแสดงออกหรือมีทัศนะที่แตกต่างไปจากพวกคุณหรือไม่
อืม
สาม คิดว่าเขาไม่ได้ทำและเขาต้องรอดแน่ๆนะเพียงเพราะเขาไม่ได้เป็นพวกของฉัน
อืม
หมายถึงว่าฝั่งตรงข้ามกับเราหรือว่า อย่างพวกฝั่งเราที่อยู่ตรงข้ามหรือไม่
ใช่ค่ะ
สี่นะคิดว่าเขาไม่ได้ทำและเขาต้องรอดเพียงเพราะไปฟังเขามานะโดยเฉพาะช่องยูทูบเบอร์ฝั่งจำเลยที่คอยให้ข้อมูลคอยอวยคอยสนับสนุนหรือไปฟังทนายที่พวกคุณเองก็ยัง ที่แอบสงสัยอยู่ในใจว่า คนที่เข้ามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มันเป็นจริงหรือไม่ นะ และอันที่ห้านะ คุณคิดว่าเขาไม่ได้ทำและเขา ต้องรอดแน่ๆเลยเพียงเพราะตัวเองมีอคติกับการทำงานของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือไม่
อา
นะ และอันที่หกนะ หรือ คิดว่าเขาไม่ได้ทำและเขาต้องรอดเพียงเพราะ พวกมากลากไปหรือไม่ นะ
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้ง6อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนที่ผมได้ยกตัวอย่างมาทั้ง6ข้อเนี่ยนะฮะ มันแสดงว่าหลักการใช้เหตุใช้ผลของคุณกำลังมีปัญหานะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่า สิ่งที่คุณคิดว่าจำเลยจะรอดจำเลยไม่ผิดแน่ๆจำเลยไม่ได้กระทำเนี่ยเพียงเพราะเหตุผลที่ผมว่ามาทั้ง6อย่างเนี่ยนะมีอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งหรือไม่ นะถ้าเป็นแบบนั้นนะ ฮะคุณ ไปทดสอบหรือว่าไปนั่งพิจารณานะ ว่า สิ่งที่เป็นการใช้หลักการใช้เหตุใช้ผลอะไรต่างๆของคุณมันมีปัญหาหรือไม่นะ
อืม
ซึ่ง เรื่องนี้นะถ้าเอาให้ดีเนี่ยนะฮะ ถ้าคำตอบของ พวก FC หรือพวกยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมยกมาไม่แก้นะ ถ้ายังเป็นลักษณะของการไม่แน่ใจเนี่ยอย่างน้อยนะพวกคุณควรจะฟังหูไว้หูถูกไหม
อืม
ไม่ใช่ดันทุลังที่จะเชื่อ หรือเชื่ออย่างปักหัวปักหัวปั๊มแบบนี้เข้าใจไหม เพราะไม่งั้นเนี่ย นะทิศทางอะไรต่างๆในทางคดีของคุณมันก็จะ อย่างที่บอกเวลาคนเขาพูดอะไรมาคุณหวั่นไหวนิดนึงคุณก็จะเป๋ไปละคุณก็จะไปโจมตีฝั่งนั้นโจมตีฝั่งนี้คุณก็จะเหวี่ยงใส่คนนั้นเหวี่ยงใส่คนนี้คุณจะนู่นจะนี่นะเพราะว่าคุณมีอคติหรือว่าคุณมีความรักที่กำลังผิดที่ผิดทางหรือไม่
ใช่
นี่อยากจะฝากไปถาม
ค่ะคุณโบ๊เบ๊บอกว่าเอาไปซ่อนถ้าหาไม่เจอก็อดน้ำอดอาหารเอาไปซ่อนก็ตายได้เล็งเห็นผล เสียชีวิตค่ะอืมถ้าใช้ความรู้สึก
เพราะการสืบพยานหลักฐานเนี่ยนะจะบอกให้ว่าเขาสืบให้ศาลเชื่อนะไม่ใช่สืบให้ศาลรู้นะเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
ถ้ารู้อย่างเช่นให้ศาลรู้ว่าคนนี้เป็นคนกระทำความผิดไม่ใช่นะเขาสืบพยานต่างๆพยานหลักฐานต่างๆเพื่อให้ศาลเชื่อนะถ้าศาลเชื่อเนี่ยนะ เชื่อแล้ว เชื่อว่าพยานหลักฐานฝั่งโจทก์มีน้ำหนักเพียงพอหรือว่ามีน้ำหนักน่าเชื่อได้ว่าจำเลยจะเป็นผู้กระทำเนี่ยก็ฟังลงโทษได้แค่เชื่อนะแต่ต้องเชื่อโดยปราศจาก ข้อสงสัยแค่นั้นเอง
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะคุณวินชัยบอกใครจะฆ่าให้คนเห็นล่ะครับ <laughs> ยิ่งไอ้288 289นี่เนาะอืมนั่นแหละค่ะ ฆ่าให้คนเห็นก็จบไปเลยถ้าฆ่าให้คนเห็นส่วนมากก็เหมือนคนคลั่งอะนะอาจารย์ หรือไปทำแบบโจ่งครึ่มต่อหน้าต่อตาคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างคดีของผอ
อันนั้นเขาเรียกว่าจำนน ด้วยพยานหลักฐานนั่นนะ
ค่ะแต่อย่างคดีของผอกอล์ฟเนี่ยเขาเรียกว่ามีประจักษ์พยานใช่ไหม
มันคนละอย่างกับนี่นะ อันนี้คือจำนนด้วยพยานหลักฐานครับ
อืมจำนวนด้วยพยานหลักฐานแต่ตอนที่ผอกอล์ฟยิงตุ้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 งเนี่ยค่ะ คนก็เห็นกันเต็มเลยนี่คะ
ก็ใช่ไงก็มันจำนนด้วยพยานหลักฐานประกอบกับ จำเลยให้การรับสารภาพเลย
อ๋อ
คนละแบบกันนะ
อืม จำนวนด้วยพยาน พยานเต็มเลยโอเคเพราะว่า
ไปอ่านคำพิพากษาคดีนี้ก็ได้ครับจะมีอยู่ในคำพิพากษานะครับ
พิพากษาผอ.กอล์ฟนะ
จำนวนด้วยพยานหลักฐาน
อืม ใช่ใช่เพราะว่าพยานแวดล้อมพยานประจักษ์พยานก็เป็นพยานหลักฐานเหมือนกันเขาเรียกว่าจำนวนพยานหลักฐาน
เหมือนกับจำเลยเขาจะอุทธรณ์คดีนี้ไป ศาลอุทธรณ์เขาพิพากษาว่า
อืม
สิ่งที่จำเลยเขาอุทธรณ์ไปมัน นะแม้จะเป็นจำเลยจะให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาแต่ก
อืม็
จำนนด้วยต่อพยานหลักฐานคำรับสารภาพหรือ คำรับ อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถฟังเพื่อบรรเทาผลร้ายอะไรได้เลย
ใช่
คือถ้ามันจำนนด้วยพยานหลักฐานคำรับสารภาพก็ไม่มีผลคุณจะรับหรือไม่รับก็ไม่มีผลเพราะมันจำนนด้วยหลักฐานไง
อืม
อืม
อ๋อผอ.ก๊อฟยิงในห้างคนเห็นเนอะแต่ไม่รู้ว่าคนยิงเป็นใครเขาใส่โม่งใช่ใช่
อืม
รู้แต่ลักษณะของผอ.ก๊อฟที่ เอ่ออืมใส่ไอ้โม่งถูกต้อง อย่างพวกโจรที่ปล้นร้านทองร้านทองเงี้ยสมมติว่ายิงร้านทองร้านทองแล้วใส่ไอ้โม่งก็เป็นประจักษ์พยานไม่ได้เหมือนกันถูกไหมอาจารย์ อย่างนั้นเนี่ย
จากพยานก็คนขายทองเจ้าของร้านทองก็เห็นกันยิงกันปล้นอย่างเงี้ย
เอาก็มันปิดหน้าอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าหน้ามันเป็นใคร
ก็ปิดหน้าส่วนปิดหน้าก็ไม่เห็นการกระทำเห็นการปล้นไง
อ๋อ พฤติการอืมโอเค
หน้าตาคนร้ายก็อีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
ก็ต้องดูองค์ประกอบความผิดสิ ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อย่างเช่นผู้ใด288ผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะถูกไหมองค์ประกอบมันมีใครบ้างอ่ะผู้ใดนะคือบุคคลใช่ไหมฆ่าการกระทำการฆ่า
อืม ผู้ใด คน อืม
แล้วก็ผู้อื่นเหยื่อของการกระทำ
อืม
คือผู้ใดเนี่ยเราอาจจะหาความเชื่อมโยงได้แต่การณขณะเห็นการฆ่าเนี่ยมีใครเห็นบ้าง ใช่ไหม
<chuckles>
เราไปเห็นการฆ่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นเขากำลังเอามีดจ้วงแทงเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประจักษ์พยานเห็นการกำลังจ้วงแทงกำลังเหนี่ยวปากไกปืนยิงถูกไหมอันเนี้ยเห็นขณะเนี้ยเห็นณเวลาที่เขากำลังทำเนี้ยเนี่ยประจักษ์พยาน
อืม
รู้เห็นการกระทำความผิดถูกไหมส่วนทำความผิดไปแล้วจะไปจำหน้าคนร้ายได้แล้วไปเห็นอีก3 วันไปเห็นหน้าคนร้ายที่ตลาดสดอันนี้ก็ไม่ใช่ประจักษ์พยานในการเห็นการกระทำความผิดแค่เห็นหน้าคนร้ายเข้าใจไหม
อืม
มันคนละเรื่องกันนะ ประจักษ์พยานก็คือได้รู้ได้เห็นได้ยิน การกระทำความผิด
อืมอืม
ถูกไหมณเวลาที่กระทำความผิดมีใครรู้เห็นบ้าง
ค่ะ
คนที่รู้เห็นนั่นแหละคือประจักษ์พยาน
อืม
ส่วนจะ จำหน้าคนร้ายได้หรือไม่จะเห็นหน้าคนร้ายหรือไม่ไม่สำคัญ
ซึ่งอย่าง อย่างถ้าอาจจะคดีมีประจักษ์พยานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงมันก็ง่ายต่อการกระทำต่อการ
อืม อืม
พิพากษาอยู่แล้วในการสืบอยู่แล้วดังนั้นคดีเมืองไทยอย่างที่คุณวินชัยว่าอย่างที่ทุกคนว่า
อืม
นะมันยากที่มันจะไปเจอประจักษ์พยานแบบซึ่งหน้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
ยิ่งคดีอย่างพวกรับ พวกซ่อนอำพรางศพอย่างนี้ยิ่งไม่เจอเนาะอาจารย์
อืม อืมเรารู้เห็นการกระทำความผิดมันสามารถสืบไปหาคนกระทำได้ถูกไหม
ใช่
ไล่กล้องวงจรปิดหรือเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยดูแกะรอยนะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวดูยานพาหนะที่หลบหนี ดูเส้นทางการหลบหนีก็นำไปสู่การจับได้อย่างผอ.ก็เห็นไหมไม่เห็นก็ไปจับได้ถูกไหมเนี่ย เห็นไหมแต่เราเห็นหน้าแล้วอย่างจันสีไปเจอใครสักคนในตลาดถามว่าเห็นหน้าใครทุกคนแล้วรู้ได้ไงว่าเขาทำหรือไม่ทำ ก็ไม่รู้ถูกไหมมันไม่ได้ไปจับพยานตรงนั้นประจักษ์พยานก็คือเห็นรู้เห็นการกระทำความผิด
ใช่ อืม
ไม่ใช่รู้เห็นใบหน้าคนร้ายนะไม่ใช่นะแต่ถ้าเห็นใบหน้าคนร้ายนะเวลาขณะกระทำความผิดก็เป็นประจักษ์พยานได้นั่นเองแต่สาระสำคัญคือเห็นรู้เห็นการกระทำความผิด
อืม อืม อย่างสมมุติว่า เราไปเห็นคนหนึ่งขับรถชนตุ้มเราจำทะเบียนรถได้อย่างเงี้ยจำหน้าเขาได้ด้วยอ่ะ และคนตายอย่างเงี้ยอาจารย์เราก็เป็นประจักษ์พยานคนหนึ่งถูกไหม
อืม อืม อืม
ตุ้ม ตายคาที่เลยแล้วรถคันนั้นก็ เปิดประตูออกมาดูแล้วอุ้ยตายก็ขึ้นรถไปเราจำได้เอ้าไอ้เอนี่ว่าขึ้นรถไปทะเบียนรถนี่เราจำได้เราคือประจักษ์พยานที่เห็นในตอนนั้นเลยถูกไหมอาจารย์
อืม อืม อืม
อืม
ใช่ไง
อันนี้เข้าใจนะคะ อืม โอเค รบกวนถามอาจารย์ครับคดีแอมไซยาไนด์เนี่ยกับคดีของน้องชมพู่เนี่ยคดีไหนหาพยานหลักฐานยากกว่ากันครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนหายากหาง่ายกว่ากันนะเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไปหาพยานหลักฐานแต่ก็เข้าใจว่าก็น่าจะ
แอมไซ แต่
ก็คนละประเด็นกันนะ
อืม
คือ ของคดีของน้องชมพู่เนี่ยมัน เป็นฆาตกรรมอำพรางใช่ไหมในเมื่อมันอำพรางเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การหาพยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก
อ่าฮะ อืม
ก็ใช้ระยะเวลาเป็นปีกว่าจะสรุป ฝ่ายสืบสวนสรุปไปให้ฝ่ายสอบสวนออกหมายจับถูกไหม
อืม
เนี่ยระยะเวลาก็ใช้เป็นปีถูกไหมแต่คดีแอมไซยาไนด์มันเป็นคดี
อืม
ฆาตกรรมซ่อนเงื่อน
โอ้โห
เข้าใจไหม
เขียน แอมนี่ซ่อนเงื่อน
หรือว่าเป็นฆาตกรรมแบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะฆาตกรรมต่อเนื่องอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่า
หลายๆคดีก็ทำต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ย คาบเกี่ยวกันหลายท้องที่คาบเกี่ยวกันหลายบุคคลอะไรเงี้ยคาบเกี่ยวกันหลายอย่างแต่ว่าใช้ลักษณะการกระทำความผิดเป็นอย่างเดียวกันอะไรเงี้ย
อืมดีแหละ
จากวันที่ ทราบการกระทำความผิดครั้งสุดท้ายที่เจอตัว คนชื่อแอม ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึง2 เดือนมันก็จับเข้าคุกได้แล้วถูกไหม รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาได้ตั้งไม่รู้กี่ข้อหาจะเป็นร้อยข้อหาว่าไงเนี่ย
ใช่เป็นร้อยข้อหา <chuckles>
ถูกไหม เออ แต่คดีของน้องชมพู่เนี่ยนะนับจากวันเกิดเหตุจนไปถึงออกหมายจับตัวผู้ต้องหาปีกว่านะ
มันมา สาม
ถูกไหม
สามข้อหา
เออ ก็คิดเอาว่าอันไหนยากอันไหนง่ายคือมันเนื้อหาแห่งคดีมันไม่เหมือนกันไง
นี่น้องชมพู่ การกระทำของเขาทำให้เด็ก มันยิ่งกว่าฆ่าอีกค่ะเพราะให้เขาทรมาน
มันก็คือการฆ่านั่นแหละครับมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่การฆ่ามันก็คือการฆ่าเพียงแต่ว่า
ฆ่า
ฆ่าคนละแบบ นะ
ลักษณะการฆ่า
การเอาเด็กไปปล่อยทิ้งให้ตายมันก็คือการฆ่าอย่างหนึ่งโดย คือเอาไป เล็งเห็นผลน่ะใช่ไหม
อือฮึ
เพราะคือกฎหมายตามประมวลกฎหมายมาตรา59เนี่ยปอาญาเนี่ยเขาบอกว่าการกระทำ นะโดยเจตนาคือนะ ผู้ใดกระทำ
มาตราอะไรนะคะอาจารย์มาตราอะไรนะ
59ไง
เอา59เออใช่เจตนาใช่
การกระทำโดยเจตนาหมายความว่ากระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำใช่ไหม และในขณะเดียวกันผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลนั้นใช่ไหม
อืม อือฮึ
ประสงค์ต่อผลเนี่ยมันเห็นชัดมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคืออะไรใช่ไหมต้องการฆ่าก็ไปฆ่าเขาต้องการ ทำร้ายเขาก็ไปเอามีดเอาไม้เอาอะไรไปฟันไปยิงเขาเห็นจะๆเลยนะนี่ประสงค์ต่อผลต้องการความตายของเขาถูกไหมแต่คำว่าเล็งเห็นผลความจริงมันไม่ใช่หรอกแต่กฎหมายให้มันเป็น
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
เล็งเห็นผลหรือย่อมเล็งเห็นผลเนี่ยกฎหมาย ไม่ว่าคุณจะประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลก็ถือเป็นเจตนาทั้งนั้นไง ดังนั้นเมื่อมันเป็นเจตนาเนี่ยถ้าฟ้อง288เนี่ยมันก็เท่ากับคุณฆ่าเนี่ยมันจะคุณเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผลก็คือฆ่าเหมือนกัน
อือฮึ
สุดท้าย ผลของการที่คุณกระทำมันคือความตายของคนไง เข้าใจไหม
อืม ใช่ ไอ้คดี288เนี่ยเคยอ่านอย่างสมมุติว่า แม่ให้นมบุตรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย ก็สุดท้ายเนี่ยแม่ไม่เลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ให้นมบุตรเลยก็คือไม่ให้เพราะว่าพอไม่ให้เนี่ย ก็ทำให้ลูกอะค่อยๆตายไปทีละน้อยทีละน้อยหรือคนที่แบบไปดูแลคนป่วยแล้วให้คนป่วยตายอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
อันนั้นเป็นเรื่องของการงดเว้น
อืม แล้วคนป่วย
ตามประมวลกฎหมาย อาญามาตรา59วรรคท้าย
อือฮึ
เขาบอกว่าการกระทำให้หมายความรวมถึงการที่บุคคลใดเนี่ย มีหน้าที่อะไรแล้วงดเว้นในการที่กระทำแล้วผลแห่งการงดเว้นมันทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือว่าเกิดความเสียหายเขาเรียกว่า
อืม
เจตนาโดยงดเว้น คือไม่ได้ขยับเขยื้อนเนื้อตัวร่างกายเลยเนี่ย
อืม
อะไรเงี้ยมีหน้าที่แต่ไม่ทำ
ก็โดนเหมือนกัน
ก็เป็น ก็ถ้า ต้องไปดูผลบั้นปลายว่ามันมีผลอะไรสมมติมีคนตายใช่ไหม
อืม
มีความตายเกิดขึ้นก็ถ้าเป็นตายโดยการงดเว้นก็ฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยการงดเว้นไง
อ๋อ มีงดเว้น
288 ประกอบ59วรรคท้ายไง
อ๋อ
อืม
มันมีงดเว้นมีเล็งเห็นผล288เหมือนกันอืม
อืม อืมแต่ว่าเหตุผลในการให้เหตุผลในทางกฎหมายคุณต้องให้ถูกเลยนะ สมมุติว่าพูดถึงการกระทำโดยการงดเว้นอย่างจันสีพูดมาเมื่อกี้ว่าแม่มีหน้าที่ให้นมบุตรถูกไหม
ค่ะ อืม
แต่แม่เนี่ยละเลยไม่เอานมให้บุตรจนบุตรถึงแก่ความตายเท่ากับแม่งดเว้นหน้าที่ของแม่ถูกไหมและผลของการงดเว้นหน้าที่ของแม่นั้นเป็นเหตุให้ลูกถึงแก่ความตายไงอันเนี้ยแม่ก็จะโดนตั้งข้อหา288ประกอบมาตรา59วรรคท้าย
อือฮึ
ก็คือฆ่าผู้ใดฆ่าบุคคลอื่น ถึงแก่ความตายโดยการงดเว้น ตามมาตรา59วรรคท้าย
ค่ะ
อะไรเงี้ย
มาตรา 59ค่ะ
ต้อง ต้องให้เหตุผลทางกฎหมายให้ถูก ไม่ถูกศาลก็ไม่รับฟ้องไงนะ
อืม งั้นก็ต้องไปดู288ประกอบมาตรา59
เออ
เออน่าไปศึกษา
ก็ต้องดูผลไงถ้าสมมุติว่าเขาบาดเจ็บก็ไป295 297บาดเจ็บแบบไหนสาหัสก็ไป297บาดเจ็บธรรมดาก็295อะไรเงี้ย
อืม
ต้องไล่ต้องดูผลของการกระทำว่ามันเกิดผลแบบไหน
กฎหมายมัน เออกฎหมายมันแตก
มันไม่ใช่ไปดิ่งไปหาความตายอย่างเดียวนะ
ด้วย ค่ะ ไปได้ของจำเลย
เอาเด็กนะเอาเด็กไปปล่อยข้างสระน้ำเด็กก็ตกน้ำตาย
อืม
อันนี้เป็นลักษณะเล็งเห็นผลครับ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเด็กตัวน้อยๆเนี่ยคุณเอาไปวางไว้อย่างนั้นโอกาสที่มันจะ
อืม
ลื่นตกลงไปในน้ำหรือพลัดตกลงไปในน้ำก็มีสูงใช่ไหมแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเอาไปวางในลักษณะเช่นนั้นนะถ้าเด็กมันเกิดคลานแล้วมันต้องตกแน่ๆหรือตกมาบาดเจ็บหรือตายแน่ๆเนี่ยคุณยังไปวางอยู่เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่คุณทำมันเล็งเห็นผลไงถูกไหมเนี่ยก็ว่าเล็งเห็นผล
อืม อืม ดังนั้นแสดงว่าผู้รู้กฎหมายที่เขาวิเคราะห์กันอุ้ยยังไงก็ลุงก็รอดยกฟ้องเพราะมันไม่มีอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่เข้าใจ การบ้านข้อนี้เขาไม่เข้าใจโจทย์ข้อนี้เขาถึงตีโจทย์ข้อนี้ไม่แตกแต่สำหรับพวกเราอ่ะเราเข้าใจโจทย์ข้อนี้แล้วนะว่ามันเข้าตามมาตรา59มันต้องดูจากผลของการกระทำนั้นด้วยเอออุ้ย
อืม
เก็ตเลยนะเนี่ยนี่วันนี้เริ่มเรียนมาก็ get เข้ามาทีละอย่างทีละอย่างงดเว้นใช่ไหมคะงดเว้นไม่ใช่ยกเว้น
อืม อืมมันมีงดเว้นกับละเว้นนะงดเว้นนี่ใช้มาตรา59วรรคท้ายนะ
อ่ะละเว้น อืมเขียนก่อน
แต่มันจะมีบทละเว้นละเว้นที่ละเว้นอยู่ที่ความผิดลหุโทษที่เป็นเรื่องละเว้นนะ
งดเว้น อือ
ละเว้นกับงดเว้นไม่เหมือนกันนะ งดเว้นคุณต้องมีหน้าที่แล้วคุณไม่ทำหน้าที่แต่ละเว้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ตามวิญญูชนทั่วไปอย่างเช่นเราเห็นคนตกน้ำแล้วเราไม่ช่วยเนี่ยเราเรียกว่าละเว้น
ค่ะ
อาจจะมีความผิดลหุโทษได้เห็นคนตกอยู่ในสภาวะที่ตกอยู่ในอันตรายแล้วช่วยได้แต่ไม่ช่วยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าละเว้น
อืม อ่ามันมีมาตรานี้ด้วยนี่เนาะอืม
อันนี้เป็นละ เป็นลหุโทษ
อย่างคดีแตงโมนี่เขาโดนละเว้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
แตงโมไหนอะละเว้นเรื่องอะไร
ไอ้น้องแตงโมที่ตกเรือเนี่ย
อือฮึ
ที่ว่าพอเจอคนตกน้ำปุ๊บเราต้องกระโจนเข้าไปช่วยแต่ถ้าน้ำมันลึกล่ะคะ
ช่วยได้แต่ไม่ช่วยนะเข้าใจไหมช่วยได้แต่ไม่ช่วยนะ
เออ ใช่
อันนี้มันช่วยไม่ได้เพราะต้องให้ผมน้ำมันเชี่ยวหรืออะไรมัน
ๆเออใช่ไง
คือเราไม่สามารถช่วยได้แล้วดันไปช่วยนี่มันไปตายเนี่ยมันก็ สมัครใจเสี่ยงภัยนะ
เออ <chuckles> เจอเสี่ยงภัยโอ๊ยมีอีกแล้ว
เออ คือกฎหมายเขาบอกช่วยได้แต่มันก็เราช่วยไม่ได้ไงเราจะไปช่วยยังไงอะ
เออ ใช่ๆคือ
ต้องอยู่ในวิสัยที่สามารถช่วยได้นะเข้าใจไหม
อาโอเคไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยฉันไม่ช่วยเดี๋ยวฉันจะโดนกฎหมายข้อนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
มันก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เรา
ก็กฎหมายเขาบอกช่วยได้แต่ไม่ช่วยไงแต่ถ้าเราช่วยไม่ได้เราจะช่วยได้ไงถูกไหมมันช่วยไม่ได้ไง
อืม
ต้องเป็นลักษณะช่วยได้แต่ไม่ช่วย
<laughs>
อืม
อะโอเคนะคะ